เสียงอ่านหนังสือชุด คุยกันฉันท์ธรรม เรื่อง เจโตปริยญาณ จากการที่ผมเคยเรียนที่มหาวิทยาลัยขอนแก่นและได้เป็นสมาชิกชมรมพุทธศาสตร์ จึงได้ท่องเที่ยวไปตามวัดวาอารามต่างๆในอีสานอยู่เสมอ ได้พบเห็นครูบาอาจารย์ที่มีชื่อเสียงในด้านทรงคุณธรรมมาก็ไม่น้อย รวมถึงการได้อ่านหนังสือธรรมะต่างๆที่มีผู้เขียนไว้จำนวนมาก ผมก็นำมาวิเคราะห์วิจัยไปตามเรื่องของผม มีอยู่เรื่องหนึ่งคือ ผมทราบมาว่าครูบาอาจารย์หลายๆท่านที่มักจะได้รับการยกย่องจากลูกศิษย์ว่า มีเจโตปริยญาณรู้วาระจิตใจคนได้คล่องแคล่วว่องไวนัก ซึ่งเป็นหนึ่งในอภิญญาชั้นต้นๆที่น่าทึ่ง อย่างไรก็ดีเมื่อผมนำเรื่องญาณดังกล่าวมาเปรียบเทียบกับหลวงพ่อประสิทธิ์ คือหลังผมจบปริญญาตรีจากขอนแก่นแล้ว ก็มาอาศัยธรรมะจากหลวงพ่อแทบจะเรียกได้ว่า 100% เพราะไม่ค่อยมีเวลากลับไปทางอีสานอีกเลย การเปรียบเทียบที่ผมว่าก็คือ ผมสังเกตเอาว่าหลวงพ่อไม่เคยแสดงให้ผมจับได้เลยว่าท่านรู้จิตใจผมหรือไม่ ผมขอบอกตามตรงว่า สำหรับตัวผมเองนี้ไม่เคยมีประสบการณ์ในเรื่องนี้กับหลวงพ่อเลย แต่เป็นที่น่าแปลกว่า ทำไมผู้อื่นหลายต่อหลายท่านทั้งที่เป็นพระและฆราวาสกลับพูดว่า หลวงพ่อรู้วาระจิตได้ว่องไวนัก ตัวอย่างก็มีเช่นว่า พระภิกษุรูปหนึ่งปฏิบัติอยู่กับทางวัดป่าสายหลวงปู่ชา ท่านมากราบหลวงพ่อด้วยมีผู้แนะนำมา ผมก็เห็นท่านเข้าไปคุกเข่ากราบหลวงพ่อแล้วนั่งคุยกับหลวงพ่อนับชั่วโมง แล้วผมก็สังเกตเห็นสีหน้าของพระรูปนั้นเปลี่ยนไป ทำนองว่าหน้าซีดและยิ้มแห้งๆตลอดเวลา เมื่อการสนทนาจบลงพระรูปนั้นกราบลาหลวงพ่อเพื่อเตรียมเข้ากุฏิที่ถูกจัดไว้ให้ แต่เมื่อท่านเดินมาข้างๆผม ท่านก็พูดแบบละล่ำละลักทันทีว่า โอ้ หลวงพ่อรู้จิตใจอาตมาไปเสียหมดทุกอย่าง ท่านมีเจโตไวนักไวจริงๆระหว่างที่พระรูปนี้พักอยู่ที่วัดถ้ำยายปริกนั้น ท่านพูดกับผมเสมอว่า หลวงพ่อพิจารณาเรามาก เราคิดอะไรท่านก็รู้ เราพูดอะไรลับหลังท่านก็รู้ แม้แต่เราฝันอะไรที่เป็นปริศนาธรรม รุ่งเช้าก็เทศเฉลยปริศนานั้นให้ เราไปบิณฑบาต ระหว่างเดิน เราคิดสงสัยในธรรมอะไรบางอย่าง พอกลับมาท่านเทศสอนพระทั้งหมด แต่ทำไมมันตรงกับที่เราคิดสงสัยไว้ทุกที หรือไม่ก็เวลาที่ท่านไม่อยู่วัด พวกพระเราจับกลุ่มคุยกันเรื่องอะไรไม่เหมาะสม หลวงพ่อกลับเข้ามาวัดปุ๊บ ท่านก็เรียกหาพวกเราไปแล้วพูดสอนอะไรบางอย่าง แต่บางอย่างที่ว่านั้น เหมือนจะตำหนิพวกเราทางอ้อมว่า การที่เราพูดลับหลังท่านว่าอย่างนั้นอย่างนั้น มันผิดหรือไม่เหมาะสมประการใด แต่ท่านจะไม่แสดงตรงๆนะ ท่านมีวิธีของท่าน ถ้าใครไม่สังเกตจะไม่รู้เลยว่าท่านสอนเราอยู่ แสดงว่าท่านเมตตาเรามากอยู่ พิจารณาเราอยู่ไม่ขาดสายเลย เพื่อนผมกลุ่มหนึ่งชวนผมไปวัดเป็นครั้งแรก เมื่อกราบหลวงพ่อเสร็จแล้ว ก็พากันสนทนากับหลวงพ่อ ก็เป็นการไต่ถามสารทุกข์สุขดิบเป็นธรรมดา แต่มีช่วงหนึ่งจู่ๆหลวงพ่อก็พูดขึ้นลอยๆว่า จะให้อาตมาเป็นอะไรก็เป็นให้ทั้งนั้น จะให้เป็นอรหันต์ก็เป็น ไม่ให้เป็นก็ไม่เป็น เป็นเรื่องของโยมนะ ความคิดนึกปรุงแต่งของโยมเองไม่ห้ามหรอก ผมก็งงๆอยู่ว่าทำไมหลวงพ่อถึงพูดเรื่องนี้ขึ้นมา เมื่อทั้งคณะกราบลาออกมาแล้ว เพื่อนผมคนหนึ่งในนั้น ตรงรี่เข้ามาหาผมและพูดว่า เฮ้ย เมื่อตะกี้เรามองหลวงพ่อแล้วคิดในใจว่า หลวงพ่อไม่น่าจะใช่พระอรหันต์หรอก ท่านก็ดูตัวดำๆธรรมดาธรรมดา ไม่มีอะไรพิเศษเลย แต่พอคิดอย่างนั้นปุ๊บ หลวงพ่อก็พูดอย่างนั้นขึ้นทันทีเลย แปลกจริง ส่วนตัวผมเองไม่เคยได้มีประสบการณ์ตรงๆในเรื่องนี้กับหลวงพ่อ แต่ก็เหมือนมีประสบการณ์ทางอ้อม เช่น หลังจากที่พวกผมคุยกัน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไร ทางโลกหรือทางธรรมก็แล้วแต่ เรื่องสัพเพเหระอะไรต่างๆ พวกเราคุยกันบนยอดเขาด้านหลังวัด แต่พอลงเขาไปกราบลาหลวงพ่อ ท่านก็มักจะพูดขึ้น เกี่ยวกับเรื่องราวที่เราเพิ่งคุยกันไปเป็นการส่วนตัวหยกๆ ผมเองก็เห็นว่าแปลกดี แต่ไม่ได้รู้สึกอัศจรรย์ใจอะไรมากนัก เพราะผมทราบดีว่าหลวงพ่อเองท่านก็ไม่ได้เน้นอะไรในเรื่องเหล่านี้ อย่างไรก็ดี เมื่อผมได้อ่านเรื่องราวของพระสงฆ์รูปอื่นๆที่มีข่าวว่าท่านรู้วาระจิตใจคน ทักกันซึ่งหน้า หรือพูดเรื่องความลับของเราอะไรต่างๆได้อย่างน่าอัศจรรย์ ผมก็เลยเอาเรื่องนี้ไปกราบเรียนถามหลวงพ่อว่า หลวงพ่อครับ ผมได้ยินได้ฟังมา มีพระจำนวนไม่น้อยที่รู้จิตใจคน พอทักอะไร โยมเขาก็ฮือฮากันมาก เพราะบอกได้ตรงมาก อย่างนี้แสดงว่าจิตใจท่านใสสะอาดบริสุทธิ์ใช่ไหมครับ หลวงพ่อตอบพลางหัวเราะว่า ยังหรอกพงเอ้ย พวกนั้นน่ะ มันแค่อภิญญาชั้นต้นๆแค่นั้นเอง ยังเอาเป็นหลักวัดว่ามีคุณธรรมอะไรไม่ได้หรอก ผมก็ถามหลวงพ่ออีกว่า แต่คนเขาก็ทึ่งกันมากนะครับ นี่ถ้าหลวงพ่อทำอย่างนั้นบ้าง ผมว่าคนคงมาวัดนี้กันเพียบแน่ๆ หลวงพ่อก็ยิ้มและพูดว่า หลวงพ่อไม่เคย และจะไม่เอาคนด้วยวิธีนี้ เราเอาแต่เฉพาะคนที่เขามาเอาธรรมะ ไม่ใช่มาเอาเรื่องเหล่านี้ คือถ้าใครมาวัดนี้ให้ถามเขาไปเลยว่า ท่านมาวัดนี้เพื่ออะไร เพื่อมาเอาบุคคลหรือเพื่อเอาธรรมะ ถ้าเพื่อบุคคลก็จงกลับไปเสีย แต่ถ้าท่านมาเอาธรรมะ ท่านก็อยู่ได้ ผมจึงขอให้ท่านอธิบายข้อแตกต่างของคำว่า เพื่อบุคคลหรือเพื่อธรรมะ ท่านตอบว่า เพื่อบุคคลก็คือ มาแล้วก็ไม่รู้จักละวาง เพ่งดูแต่คนนั้นคนนี้ อยากให้หลวงพ่อเป็นอย่างนั้น หวังให้พระชีเป็นอย่างนี้ อะไรต่อมิอะไร คือจิตเอาแต่จะพุ่งนอก จะให้สิ่งรอบตัวมันเป็นไปตามที่ต้องการ ขอให้ได้วิเคราะห์วิจารณ์สักเล็กน้อยก็ยังดี คือความคิดนึกปรุงแต่งมันมาก มันเป็นอย่างนั้น ส่วนเพื่อธรรมะก็คือ เรามาฝึกสติ มาดูตัวเอง พึ่งตัวเองไปเรื่อย คนดูตัวเอง ดูในกายใจของเราเองนี้ ไม่เพ่งโทษคนอื่น นั่นแหละ เขาจะเจริญรุดหน้าไปเรื่อย ไม่ตกต่ำเลย เชื่อเถอะ หลวงพ่อพูดเพิ่มเติมอีก ถึงเรื่องของการรู้วาระจิตว่า แล้วเรื่องรู้จิตรู้ใจอะไรนี่ หลวงพ่อเบื่อจริงๆ คือปุถุชนคนเรานี้ มันยังมีความรู้สึกอยู่ มันก็ต้องมีความคิดความนึกปรุงแต่งไปตามเรื่องของมัน ซึ่งว่าไป มันก็เป็นแค่มโนสังขารปรุงแต่งไปสารพัด รวมแล้วก็เป็นแค่ความรู้สึกนึกคิดไปเรื่อยๆ หาสาระแก่นสารไม่ได้ แล้วจะไปเอาอะไรกับมัน ถ้าภาวนาไปภาวนาไป จะรู้เองเลยว่า แท้จริงแล้ว สติกับตัวรู้สึกในใจของเรานั้น มันคนละส่วนกัน ก็คนทั้งโลกนี้แหละทำอะไรทำด้วยความรู้สึกกันทั้งนั้น มันจึงวุ่นวายไม่มีที่สิ้นสุดแต่ลงถ้าทำด้วยสตินี้มันจะไม่วุ่นวายมีแต่สงบระงับโดยถ่ายเดียว หลวงพ่อเสริมโดยการพูดตรงๆกับผมว่า พวกที่มาวัดนี้นะ หลวงพ่อรู้ทั้งนั้นแหละว่าใครคิดอะไร แต่เรารู้แล้วเราไม่เอา รู้แล้วก็ทิ้งไปทิ้งไปเพราะหาสาระแก่นสารไม่เจอ มีแต่ความคิดเกิดเกิดดับดับ หาคนมีสติจริงๆหายากบางคนมาหลวงพ่อเห็นแล้วไม่อยากจะพูดกับมันเลย แบกมานะมาเต็มตัว เราพูดไปมันก็ไม่เอาไม่เปิดใจรับก็เหนื่อยเปล่า แต่ก็จำเป็นต้องพูดต้องไต่ถามเขา เพราะก็ต้องต้อนรับเขาด้วยไมตรี อย่างน้อยเขาก็ได้ทำบุญทำทานก็ยังดี แต่จะหวังให้เขายอมรับความจริงนั้นคงยาก มนุษย์เรานี้มันเป็นอย่างนี้แหละ ผมเคยถามหลวงพี่วิชัยว่า ผมเชื่อว่าหลวงพ่อมีเจโตปริยญาณ รวมถึงอภิญญาหก แต่ไม่ค่อยเห็นหลวงพ่อแสดงหวือหวาเหมือนพระสงฆ์ท่านอื่นๆตามที่มีกล่าวขานกัน เพราะหลวงพ่อวางตนธรรมดามากขนาดพระปฏิบัติบางท่านจากทางวัดป่ายังพูดกับผมว่า หลวงพ่อปกปิดตัวเองเก่งมากคนจะดูท่านออกต้องมีวาสนากับท่านมาก่อนจริงๆเรื่องนี้หลวงพี่วิชัยตอบว่า หลวงพ่อท่านแตกฉานปฏิสัมภิทามีญาณฉลาดเฉลียวและมองการไกลสุขุมลุ่มลึก ท่านรู้การควรไม่ควรไม่ใช่แสดงอะไรพร่ำเพรื่อ ท่านไม่หวือหวาโอ้อวดแสดงเรื่อยเปื่อยว่ารู้อย่างนั้นอย่างนี้ หลวงพ่อท่านฉลาดลึกล้ำหาที่เปรียบได้ยาก ท่านทำเหมือนไม่รู้แต่แท้ที่จริงแล้ว ท่านพิจารณาเราอยู่ตลอดเวลา หลวงพ่อมีสารพัดวิธีจะสอนคน แต่ละคนแต่ละเวลาไม่เหมือนกัน บางคนใช้เวลามากบ้างน้อยบ้าง ท่านก็รู้จักแยกแยะ ท่านมีวิธีหลากหลายในการจะกระตุ้นความรู้สึกก้นบึ้งของเราออกมาให้เห็นหน้ากันจังๆซึ่งถ้าปฏิบัติภาวนาเอาสงบอย่างเดียวแล้วก็ จะไม่มีทางมองเห็นมันได้เลย นี้ล่ะนักปฏิบัติต้องมีกลวิธีที่จะต่อสู้กับความรู้สึกคิดนึกปรุงแต่งในใจของตน ซึ่งครูอาจารย์นี้ก็สำคัญมาก ครูบาอาจารย์ที่ท่านถึงแล้ว บางองค์ท่านก็ไม่ชาญฉลาดในทางสอนผู้อื่นจะหาพระอย่างหลวงพ่อนั้นหาไม่ได้ง่ายๆหรอก